ละครชุดดวงใจเทวพรหม เรื่องพรชีวัน แม่กระถินจัดงานเลี้ยงขอโทษคุณสรุตที่เรือนครัว เพราะสร้างเรื่องสร้างราวไว้ที่บ้านเขาใหญ่ แต่กระถินกลับประกาศข่าวหมั้นระหว่างชีวันและนพลูกชายของพนาต่อหน้าทุกคน ชีวันค้านหัวชนฝา แต่ก็เหมือนถูกจับมัดมือชก ยิ่งทวดอ่อนออกมารับรู้และเป็นพยาน ชีวันก็ต้องเล่นตามน้ำกันไป คุณสรุตรู้ทันทีว่ากระถินต้องการจะกันชีวันให้ออกห่างจากตัวเอง งานนี้คุณสรุตเศร้ามากจนต้องหนีไปพักที่โรงแรม แต่แล้วชีวันก็เข้ามาทำให้หัวใจของสรุตเต้นแรงขึ้นมาอีกจนได้ ด้านพรชีวันเองยังคงสงสัยว่าใครคือพ่อของเด็กในท้องของพรชีวา จึงชวนซีม่อนมาเที่ยวเมืองไทย แต่พรชีวากลับชวนซีม่อนหนีไปพัทยาจนเกิดเรื่องใหญ่ ส่วนชีวันก็ถูกถ่ายรูปคู่กับคุณสรุตที่โรงแรม แล้วคุณหญิงวีนาก็ส่งมาให้ทวดอ่อนได้ดู แม่กระถินเห็นภาพก็รู้ทันทีว่าเป็นชีวัน พร้อมกับขู่ว่าอาจจะต้องถูกจับแต่งงาน เพราะรูปถ่ายครั้งนี้ก็ได้ ชีวันปฏิเสธเสียงแข็งว่าจะไม่มีวันแต่งงานกับใครเด็ดขาด สรุตฟังแล้วก็ได้แต่ทอดถอนใจที่ความรักช่างไร้หนทางเสียจริง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ